สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูมอสมีนิทานก่อนนอนมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ นิทานคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า ELMER และตุ๊กตาหมีที่หายไป เรื่องและภาพโดย David Makee ในค่ำคืนที่มืดมิดและท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว ELMER ช้างลายตาราง เขาได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นมา นั่นเป็นเสียงร้องไห้ของลูกช้างนั่นเอง ลูกของฉัน เขาน่ะ นอนไม่หลับเลยจ้ะ เพราะว่าวันนี้น่ะ ตอนที่เราไปปิกนิกกัน เราอะทำตุ๊กตาหมีหายที่ไหนสักแห่งนี่แหละ และตอนนี้นะ เขาน่ะก็อยากได้ตุ๊กตาหมีมากๆเลย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันน่ะจะให้เธอยืมตุ๊กตาหมีของฉันก่อน ไว้พรุ่งนี้ ฉันจะไปตามหาตุ๊กตาหมีของเธอให้ ELMER เดินจากไปได้สักพัก ก็กลับมาพร้อมกับตุ๊กตาหมีของเขา ลูกช้างรับมาด้วยรอยยิ้ม แล้วก็หลับปุ๋ยไปพร้อมกับตุ๊กตาหมีของ ELMER วันต่อมา ELMER ก็ออกเดินทางตามหาตุ๊กตาหมี เดินทางไปได้ไม่ไกลนัก เขาก็เจอกับลูกพี่ลูกน้องของเขาที่ชื่อว่าวิลเบอร์ สวัสดี วิลเบอร์ ฉันกำลังมองหาตุ๊กตาหมีของลูกช้างน่ะ เขาทำหายไป เธอพอจะเห็นบ้างไหม ไม่เลยนะ ELMER ฉันไม่เห็นเลย แต่ไว้ถ้าฉันเห็นเมื่อไหร่ฉันจะบอกเธอนะ เดินมาได้สักพัก เขาก็ได้ยินเสียงเล็กๆ เสียงหนึ่งดังขึ้นมาว่า สวัสดี ELMER เธอกำลังจะไปไหนหรอ นั่นเป็นเสียงของลูกสิงโตนั่นเอง ก็ลูกช้างน่ะสิ เขาทำตุ๊กตาหมีหายไป ฉันกำลังมองหาอยู่ เธอพอจะเห็นบ้างไหม โถ ถ้าเป็นลูกของฉันนะ เขาจะต้องอารมณ์เสียแน่ๆเลย แต่ถ้าฉันเห็นนะ ไว้ฉันจะบอกเธอนะ เอ๊ บางทีคุณเสืออาจจะเห็นก็ได้นะ เดินมาถึงที่พักของคุณเสือ ELMER ก็ตะโกนทักทายไปว่า ยูฮู คุณเสือ ELMER เบาๆจ้ะ ตอนนี้ลูกๆของฉันนะ เขากำลังหลับอยู่ โอ้ โทษทีครับ ผมนะ เพียงแค่มาหาตุ๊กตาหมีของลูกช้าง เขาทำหายไปครับ คุณพอจะเห็นบ้างไหม นั่นเรื่องใหญ่เลยนะ ถ้าเป็นลูกแฝดของฉัน เขาน่ะจะต้องนอนไม่หลับแน่ๆเลยถ้าไม่มีตุ๊กตาหมี ไว้ถ้าฉันเจอ ฉันจะบอกเธอนะจ๊ะ จากนั้น ELMER ก็ไปพบกับเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ลูกสัตว์นะ ต่างก็มีตุ๊กตาหมีเป็นของตนเอง แต่ว่าก็ไม่มีใครที่จะเห็นตุ๊กตาหมีของลูกช้างเลย และเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไว้ถ้าฉันเจอ ฉันจะบอกเธอนะจ๊ะ เวลาก็ล่วงเลยมาจนถึงช่วงบ่าย แต่ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะเจอกับตุ๊กตาหมีเลย แต่ว่า ELMER นะ เขาก็ยังหวังแหละว่าจะต้องได้เจอกับตุ๊กตาหมีเร็วๆนี้ แต่ว่าตอนนี้น่ะ ก็ใกล้จะค่ำแล้ว แต่ทันใดนั้น ก็มีเสียงดังขึ้นมาว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยฉันหลงทาง ELMER เดินผ่านพุ่มไม้เข้าไป เจอกับตุ๊กตาหมีนั่นเอง ตุ๊กตาหมีมีเสียงออกมาด้วยนะ ช่วยฉันด้วยจ้ะ ช่วยฉันด้วย ฉันกำลังหลงทางอยู่ ฉันน่ะอยากกลับไปหาลูกช้างมากเลย ELMER ก็มองด้วยความประหลาดใจแล้วก็ตอบไปว่า เธอพูดได้ด้วยเหรอ ช่วยฉันนะ ฉันน่ะอยากจะกลับบ้าน ฉันน่ะนอนไม่หลับเลย ถ้าไม่ได้อยู่กับลูกช้าง ELMER ยังคงจ้องมอง แล้วก็บอกว่า เอ๊ะแต่ปากของเธอน่ะ ไม่ขยับเลยนะ ทันใดนั้นเอง วิลเบอร์ก็เดินผ่านพุ่มไม้ออกมา วิลเบอร์ เธอนั่นเอง ฉันคิดไว้แล้วล่ะว่าจะต้องเป็นเธอ ที่ทำเสียงเป็นตุ๊กตาหมี วิลเบอร์ก็หัวเราะคิกคัก แล้วก็พูดออกมาว่า <laughs> ก็ฉันบอกเธอแล้วไง ถ้าฉันเจอตุ๊กตาหมีน่ะ แล้วฉันจะบอกเธอ นี่ไง ฉันเจอแล้ว เฮ้ปะ ตอนเนี้ย เราต้องกลับบ้านแล้วล่ะ เพราะว่าใกล้จะมืดแล้ว พวกเขากลับบ้านด้วยกัน แล้วก็ร้องเพลงตลอดทาง ลูกช้างตื่นเต้นมากเลย ที่ได้เจอกับตุ๊กตาหมีของเขาอีกครั้ง แล้วก็รีบคืนตุ๊กตาหมีให้ ELMER และแม่ช้างนะ รู้สึกขอบคุณ ELMER และวิลเบอร์มากๆเลย จนไม่รู้จะพูดยังไงเลยค่ะ ด้วยความสงสัย วิลเบอร์จึงถาม ELMER ว่า ELMER เธอไม่กังวลหรอ ถ้าลูกช้างน่ะเขาเก็บตุ๊กตาหมีของเธอไว้ล่ะ เพราะว่าตุ๊กตาหมีของเธอน่ะ ไม่เหมือนใคร แล้วก็พิเศษมากๆเลยนะ อ้าว วิลเบอร์ เธอไม่รู้หรอกหรอ ว่าเรานะ ไม่ต้องทำตัวให้ไม่เหมือนใครเพื่อที่จะพิเศษหรอก เพราะว่าตุ๊กตาหมีทุกตัวนะ มีความพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เป็นเจ้าของ หรือตุ๊กตาหมีของเธอไง นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วล่ะค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ มีตุ๊กตาตัวพิเศษของเด็กๆหรือเปล่า เอ๊ะ แต่ครูมอสเชื่อนะคะ ว่าเด็กๆจะต้องมีคนพิเศษอยู่ข้างๆแน่ๆเลย ตอนนี้ได้เวลาไปนอนกอดคนพิเศษของเราแล้วล่ะค่ะ สำหรับคืนนี้ฝันดีนะคะ